สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาโชว์ความงามดอกสวยๆของดาวกระจายญี่ปุ่น สีเหลืองเข้มสวยงามมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกไม่ใช้เวลาแค่เดือน เดือนกว่าสองเดือนนะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ดาวกระจายญี่ปุ่น แล้วก็ออกดอกก็ส่งกลิ่นหอมนิดๆ ดาวกระจายญี่ปุ่นเป็นไม้ประดับ โชว์ดอกที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรียกว่าแค่มีดินให้เขาอยู่ มีความชุ่มชื่นของดินพอประมาณ เขาก็เจริญเติบโตงอกงาม ออกดอกให้ได้เชยชม อย่างที่เห็น สวยงามมากค่ะ เขาออกเขาจะออกดอกตามข้อของลำต้น ในส่วนของข้อก็จะแตกยอดใหม่ ออกมาหลายๆยอดตรงข้อแล้วก็จะ แตกช่อดอกออกมา แทงช่อดอกออกมา เหนือใบ อย่างที่เห็น บานนานบานทนแล้วก็หลายเดือนนะคะ เพื่อนๆคะ ออกดอกเวียนสลับอยู่อย่างนี้นะคะ สวยงามมากๆ ดอกดาวกระจายญี่ปุ่น เป็นดอกที่สมบูรณ์เพศคือมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียแล้วก็จะ เมื่อถึงอายุก็จะติดเมล็ด เพียงแค่เมล็ดร่วงหล่นลงไปที่พื้น แล้วมีความชุ่มชื่นของดิน เขาก็สามารถงอกต้นใหม่ออกมา โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เป็นไม้ประดับที่ปลูกดูแลง่ายมากๆ สีเหลืองสดของเขาแล้วก็ความหอมอ่อนๆของเขาก็ ผึ้งแมลงก็มาตอมดูดน้ำหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูความงามของเขานะคะ นี่ก็ใช้น้ำซาวข้าวกับเปลือกไข่ เป็นปุ๋ยให้เขานะคะ ไม่ไม่ได้ให้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้ำซาวข้าวลดแล้วก็ใช้เปลือกไข่เวลาเราทำอาหารเนาะก็เปลือกไข่ก็จะตากให้แห้งแล้วก็มาขยำขยำ ให้ละเอียดหรือใช้วิธีตำก็ได้ค่ะ ก็โรยๆหน้าดินแล้วก็ใช้ดินเกลี่ยดินกบ งามอย่างที่เห็น นี่เพิ่งจะเริ่มออกดอกนะคะ น่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนก็จะ เต็ม เต็มต้นเลยนะคะ ดอกเขา เป็นพุ่มใหญ่นะคะ เพื่อนๆคะ เป็นพุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็ ถ้าอยากให้เขา เจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกไปอีกในฤดูกาลหน้าก็แค่ตัดแต่งกิ่ง เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาแล้วก็จะให้ดอก อีก ส่วน ดอกที่ติดเมล็ดก็เก็บเอาไว้หว่าน ปลูกใน แปลงอื่นๆ จะปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถาง ก็ได้แต่ว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบแดด ยิ่งอยู่แดดจัดๆ ยิ่งออกดอกดี ยิ่งงาม เป็นไม้ที่ชอบแดด แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ตามชื่อของเขาดาวกระจาย กระจายความอุดมสมบูรณ์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าคนปลูกต้นไม้มีความสุขนะคะ สุขที่ได้ปลูกต้นไม้ สุขที่ได้ดูแล สุขที่ได้เห็นเขาเจริญงอกงาม สุขที่ได้ชื่นชมเวลาเขาออกดอกออกผล และสุขที่ได้แบ่งปันเล่าสู่กันฟัง ประสบการณ์การดูแลต้นไม้ นี่พื้นที่น้อยก็ปลูกรวมกันหลายๆอย่าง ความสุขและความงามอยู่ที่ตัวเรานะคะ เพื่อนๆคะ ไม่ได้ ไม่ได้จะเพอร์เฟกต์นะคะ แต่ว่ามีความสุขค่ะ แล้วก็สุขที่ได้แบ่งปันที่มาได้เล่าได้มาเล่าสู่กันฟัง สีเหลืองสด ผ่านไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนี่ดอกคงพึบพับพึบพับ เดี๋ยวจะ รีวิวทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เป็นไม้ประดับที่ไม่ต้องดูแลอะไรเลย บางทีปลูกทิ้งๆขว้างๆเขาก็ถึงเวลาเขาก็ออกดอกนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้น้ำบ้างก็ สวยงามออกดอกพึบพับอย่างที่เห็น หรือว่าช่วงที่เขาออกดอกก็ให้ปุ๋ยบำรุงดอก สิบห้าวันให้ครั้งหนึ่งก็อย่างงามเลยนะคะเพื่อนๆคะ หรือว่าอยากปล่อยตามธรรมชาติเขาก็ยังออกดอกให้ได้ชื่นชมอยู่ค่ะ ก็มาเล่าให้ฟัง เล่าให้กันฟัง ถ่ายทอดให้กันฟัง ดาวกระจายญี่ปุ่น ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ